เอาหอมเตรียมตัวเดี๋ยวไปให้ถ่าย โอ้โหใหญ่ด้วยดิ
โอ้ ย
อุ้ย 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 อุ้ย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 
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่เอาแล้ว
โอ้ยใหญ่ด้วยดิโอ้ย ให้หันหน้ามาไปดิ
ไม่เอา ไม่เอาไป หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวเอาเร็วๆมันหมดแล้ว
ไม่เอา
จับอย่างนี้เอาจับอย่างนี้เราไปจะถ่ายรูปให้
ไม่เอาหนูกลัว
เร็วๆ
ไม่เอา ไม่เอาได้ไหม
ป้าปล่อยอะ เอาเร็วๆขอรูปหนึ่งจับอย่างนี้จับอย่างนี้จับ
ไม่เอาหนูกลัว
นี้จับอย่างนี้ไม่ต้องมันไม่ทำอะไรหรอกลูกเอาเร็วๆป้าจะถ่ายรูปให้
หนูกลัว
สวยๆ จับตรงนี้จับตรงนี้ ถือไว้
เดี๋ยว
เออ
ว้ายเหี้ย
เออ จับไว้จับไว้นะ
หนูไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ย โอ้โหไง สุดยอด
เอาไป เอาไป
เออ
หนูกลัว
เดี๋ยว
เอาไปหนูกลัว
เอาถือไว้ก่อนเดี๋ยวป้าจะเอาถุงใส่ก่อน
อยู่ไหน อุ้ยเหี้ย เอาไปตรงอื่นได้ไหม
เอ้ยอย่าเดี๋ยวมันหลุด
เร็วหนูไม่เอา หนูไม่เอา อันไหนอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะ
หันแล้ว หันแล้ว เย้ย
โอ้ย
เลย
มา มันเปื้อนหนู เสื้อขาวเนี่ยขาวดำ หาเต็มๆอะไรเนี่ยทำไมดำๆปื้อๆอ่ะ
เออ
มันคืออะไรอ่ะ เอาใหม่ดิเดี๋ยวหนูขอเอาใหม่ก่อน เอาใหม่ เอาใหม่
โอ้ย เลอะเลย เลอะเลย
อุ้ย หนูปล่อยแล้วนะเนี่ยโอ้ยทำไมหนูไม่ลงวะเนี่ย